คุยกันต่อค่ะในช่วง แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ตอนนี้วันนี้เราจะคุยกันในเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลย กับผู้หญิงคนหนึ่งที่ถือว่าก็เป็นผู้หญิงคนเก่งในแวดวงสื่อนะคะ กำลังรอกันอยู่ว่า เอ๊ะ ทำไมคุณปูยังไม่ได้เข้ามาสู่ระบบเนาะ เดี๋ยวต้องรอดูว่า ค่ะค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเราจะคุยกันว่าคนทำสื่อเนี่ยเขาปรับตัวกันยังไง คุณอัชคุณฉัฐพรนะคะ ฉัฐพร โยเหลา หลายคนที่ทำธุรกิจร้านอาหารจะรู้จักผู้หญิงคนนี้ดี แต่บางคนอาจจะไม่รู้จักเดี๋ยวเราจะถามกัน แต่ตอนนี้เรามาสรุปนิดนึงล่าสุดการติดโควิดในประเทศไทยนี่ วันนี้ยอด หมื่นแปดพัน นะคะ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็บอกกันแล้วไม่ต้องห่วงยาฟาวิพิลาเวียเนี่ย กระทรวงสาธารณสุขออกมายืนยัน เอ่อ อย.ออกมายืนยันว่ามีให้เพียงพอแน่ๆ แต่ถ้าเราไม่เป็นดีกว่าไหมคะ ส่วนการเจรจาระหว่างยูเครนรัสเซียคงต้องรอลุ้นกันต่อไป เพราะว่าปูตินเองเขาบอกมีการยกหูโทรศัพท์หามาครงประธานาธิบดีฝรั่งเศส ในขณะที่วันนี้ถ้าไปติดตามสื่อของจีนแทบจะไม่ค่อยพูดอะไรหรือหรือเปิดเผยข่าวอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้มากนัก เป็นเรื่องละเอียดอ่อนจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้การใช้อะไรนะการระบบปิดน่านฟ้าที่ตอบโต้กัน เราไม่รู้ผลกระทบอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง แต่ราคาน้ำมันล่าสุดดีดกลับไปยืนเหนือ เก้าสิบห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเรียบร้อยแล้ว ส่วนเรื่องของทองคำไม่ต้องพูดถึงค่ะ วิ่งกลับไปยืนเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อย เอ่อ ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นราคาทองคำบ้านเราวันนี้คงจะเห็นปรับขึ้นอีกแน่นอน ทุกครั้งที่มีความเสี่ยง ทุกครั้งที่มีสงคราม ทองคำยังคงเป็นสินทรัพย์ที่คนวิ่งเข้าไปหาเนาะ แต่ในขณะเดียวกันเมื่อกี้ตอนท้ายๆรายการ ดร.ไพจิตรพูดถึงเรื่องการพัฒนาทรัพยากรบุคคลที่จีน จนกระทั่งกำลังจะให้เกาะไหหนานหรือว่าไหหลำเนี่ยเป็นพื้นที่ในการสร้างการศึกษานานาชาติ อาจจะกลายเป็นที่หนึ่งในโลกหรือเปล่าไม่รู้ แถมยังมีโคสเปซที่ใช้ร่วมกัน พื้นที่ที่แต่ละคนไม่ต้องลงทุน ทำให้ค่าการศึกษาเสีย เอ่อ เสียน้อยลงถูกลงเนาะ แต่ตอนนี้แขกเราอยู่ในระบบเรียบร้อยแล้วค่ะ จะเป็นสาวสวยเลยเข้ามาช้านิดนึง ปกติแล้วเราจะเห็นแขกที่เข้ามารอ คนสวยเรารอได้ อ่ะ สวัสดีค่ะ คุณปุ๊ขา
สวัสดีค่ะ คุณปุ้ม สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณผู้ฟังด้วยนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ
แนะนำตัวเองนิดนึงคุณเป็นใครทำไมต้องเชิญมารายการนี้
อ๋อ ก็เบื้องหลังจริงๆ จริงๆ ปกติเนี่ยชอบอยู่เบื้องหลังนะคะ คุณปุ้ม คุณผู้ฟังคะ เพราะว่าทำนิตยสารมาประมาณ ยี่สิบสอง ปีนะคะ เป็นนิตยสารเฉพาะด้านเกี่ยวกับในเรื่องของธุรกิจอาหารนะคะ ซึ่งเป็นธุรกิจอาหารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริหารการจัดการร้านอาหาร ทำยังไงให้เกิดความยั่งยืน ทำยังไงให้มีการขยายสาขาได้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ ก็เลยส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้ออกงาน ก็จะมีทีมงานออกไปด้านหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกันก็จะทำในส่วนของรายการวิทยุด้วยนะคะ ก็ทำรายการวิทยุนี้เป็นความชอบส่วนตัว เพราะว่าตั้งแต่สมัย เอ่อ ไหนต้องสมัยเลยนะคุณปุ้ม ก็ เออ ก็ทำด้านวิทยุมาเพราะเราเราต้องเจอผู้คนโดยเฉพาะธุรกิจด้าน
ค่ะ
เอส เอ็ม อี ก็ได้คุยกันเราเราเออเป็นการคุยเสร็จปั๊บก็ได้แชร์ข้อมูลได้ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็หลายท่านที่เขาได้ความคิดเห็นเราไป แล้วเขาไปต่อยอดไปขยายธุรกิจได้ก็ทำให้เรามีกำลังใจก็เลยคิดว่าเป็นสื่อสองด้านที่เราก็ทำมาควบคู่กันค่ะ
ค่ะ เป็นสิ่งที่ทำควบคู่เนาะ
อันนั้นก็ทำมากว่า ทำมากว่า ยี่สิบห้า ปีเหมือนกันนะ รวมๆแล้วในเส้นทางของสื่อทั้งหนังสือแมกกาซีนนะคะ
อืม
กับทางด้านวิทยุเนี่ยจะรวมแล้วน่าจะอยู่ในแวดวงประมาณสักเกือบเกือบสามสิบปีอะประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ของปุ้มมากกว่านิดหน่อย
เออ
<laughs> อายุนะมากกว่านิดหน่อย เพราะนั้น เพราะนั้นเราคุยกันต่อค่ะคุณปุ๊ขา พอไล่มาถึงตรงนี้วันนี้จริงๆที่เชิญคุณปุ๊มา
ค่ะ
ตอนแรกคุณปุ๊บอกจะให้คุยอะไรบอกจริงๆเรื่องที่คุณรู้เนี่ยมันมีเยอะมาก อย่างแน่ๆที่เมื่อกี้สะท้อนออกมาว่าคุณปุ๊มีโอกาสคุยกับ เอส เอ็ม อี มากมายที่ทำธุรกิจร้านอาหาร แล้วเราพูดกันอยู่เสมอว่าประเทศไทยเนี่ยกินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรามีตลาดโต้รุ่ง
อืม
เราไปตรงไหนเราก็เจอของกินอุดมสมบูรณ์มากมาย
ค่ะ
แต่พอเจอโควิด สอง ปีที่ผ่านมาเนี้ย ในมุมที่คุณได้สัมผัสกับผู้ประกอบการร้านอาหารในแง่ของคนทำสื่อ กับตัวคุณเองก็ทำสื่อเจอพายุหนักเหมือนกันกับโควิด เล่าสู่กันฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ
เจออะไรยังไงบ้าง
คือเอามองทางด้านกลุ่มผู้ประกอบการร้านอาหารก่อน เพราะเป็นกลุ่มที่เป็น segment ที่หลายคนบอกว่าเออมันยังมีชีวิตรอดอยู่ และบางบางคนก็บอกว่าอุ้ยมันมีความเสี่ยงสูงสุด เพราะว่าเขาต้องถูกล็อกดาวน์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ มันก็คือจริงๆแล้วคุณปุ้มอย่างนี้ เราตัดนักท่องเที่ยวไปก่อน เพราะว่าเดินทางไม่ได้อยู่แล้วในช่วงสองปี ถูกไหมฮะ ทีนี้เรามามองคนไทย เฉพาะคนไทยก่อนก้อนเค้กเนี่ยก็คือคนไทยยังต้องบริโภคเหมือนเดิม แต่เพียงแค่ว่าจากของเดิมเนี่ยที่เราบอกว่าสังคมเมืองเป็นตัวชี้วัดเหมือนกันว่าธุรกิจร้านอาหารเนี่ยมันคือธุรกิจหนึ่งในส่วนที่ทำไลฟ์สไตล์ก็คือสร้างรายได้ในกลุ่มของก้อนก้อนไลฟ์สไตล์ก็คือกินดื่มเที่ยวช็อปชิมแชะอะไรประมาณนี้นะคะ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันกลายเป็นตัวชี้วัดในอดีตที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงเศรษฐกิจดีๆจะบอกโอ้โหในทุกคนใช้ sense หมดนะใช้ sense ว่าอุ๊ยธุรกิจมันดีเพราะว่าโหร้านนั้นก็เปิดร้านนี้ก็เปิดดูร้านกาแฟสิจะเคยบริโภคกันแก้วละสี่สิบบาทมันกลายเป็นแบบแก้วละร้อยกว่าบาทแต่ว่ามันก็ก็จะมีสิ่งแวดล้อมมีมุมที่จะต้องให้เราแชะได้
ค่ะ อืม ถ่ายรูป <chuckles>
สิ่งเหล่านี้มันกลายเอ อมันมันกลายเป็นเทรนด์ของธุรกิจที่ทำให้ทางด้านจิตวิทยาบอกว่าโอ้ยมันดีนะแต่ว่าพอโควิดมาปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าคนก็ยังทานอยู่เหมือนเดิมนะแล้วก็โยกโยกวิธีการทาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจะได้ยินคำว่าเอ่อ work from anywhere หรือว่า work from home หรือแม้กระทั่งเอ่อใช้โทรสั่งออนไลน์
ค่ะ
delivery delivery โต เพราะนั้นแปลว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสัญญาณบอกว่าคนเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิม
อือฮึ
ยังทานเหมือนเดิม
ค่ะ
ทานสามมื้อห้ามื้อ
ค่ะ
แต่ว่าวิธีการเปลี่ยนไปเท่านั้นเอง
<chuckles>
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ในแง่ของสื่อเราก็ต้องจับจับทางให้ถูกในการที่เราจะสื่อสารออกไปนะฮะ เราไม่ได้บอกว่ามันล้มหายตายจากธุรกิจมันจะย่ำแย่ เราจะไปดูก้อนที่ที่น่าสนใจอย่างอย่างของดีป้าเนี่ยเขาบอกว่าสื่อออนไลน์เนี่ยเติบโต
อา
ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ คุณคุณคุณปุ้มฮะคุณผู้ฟัง ที่เป็นประมาณสัก
ค่ะ
สี่พัน ล้านเหรียญนะฮะ โดยภาพรวมนะคะ แล้วก็ในธุรกิจสื่อ ถ้าเราจะดูในบ้านเราเนี่ย ธุรกิจสื่อในช่วงของโควิดเนี่ย มันก็จะมีว่าสื่อดิจิตอลทีวีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นแปดพัน ล้านนะ แล้วก็
ค่ะ
กลุ่มวิทยุอยู่ที่ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย ก็กระทบเหมือนกันนั่นแหละ ก็กระทบเหมือนกัน แล้วก็จะมีเอ่อหนังสือพิมพ์ สี่พันหกร้อย นะฮะ มีแมกกาซีนเหลืออยู่พันกว่า น่าตกใจนะ พันกว่าล้าน ในก้อนเค้กที่มันแสนสองหมื่นล้านเนี่ย แสนสองหมื่นล้านเนี่ยสื่อมันค่อยๆทอนลงไป แล้วก็แชร์เปลี่ยนแปลงกันไป คือเล่าให้ฟังตรงนี้นะคุณผู้ฟังค่ะ เพราะว่าตัวเลขมันจะผันไปตามพฤติกรรมผู้บริโภค แล้วก็สื่อออนไลน์ที่เราใช้กัน เพราะทุกคนตอนนี้กลายเป็นสื่อด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ
กลายเป็นผู้ผลิตสื่อด้วย
อืม
เพราะว่ามือถือเนี่ยสามารถถ่ายคลิปแล้วก็บอก
ใช่
เมื่อก่อนนักข่าวภาคสนามนี้ต้องคัดสเปคมากนะคุณปุ้ม เดี๋ยวนี้แบบ
ใช่
เออ ถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจ what when where why how ปุ๊บ อาจจะแบบ register แล้วก็ขอเข้าไปเป็นภาคสนามได้
ค่ะ
เออ อ่า อันนี้ก็คือส่วนหนึ่ง แต่ว่าส่วนพวกอย่างเราๆนะ ที่กระดูกแก่ๆหน่อย พวกขิงแก่อย่างนี้ดีกว่าคุณปุ้ม อาจจะต้องไปเป็นนักวิเคราะห์แทน
ค่ะ
เพราะว่าก็เราต้องการ input ข้อมูลที่มัน real เนอะ ถ้าเกิดเขา input ข้อมูลแบบ real มาให้เราปุ๊บเนี่ย เราก็จะเอามาสังเคราะห์ก่อน แล้วก็เอามาวิเคราะห์ได้ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ที่เราคงจะต้องใช้บริบทใหม่ในการทำงานด้านสื่อด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ เห็นชัดอย่างหนึ่งเนอะข้อมูลที่มากมายท่วมตัวเราเพราะช่องทางที่เปิดมากขึ้นโดยเฉพาะโซเชียลมีเดียเราเห็นคนที่ไม่ได้จบวารสารไม่ได้จบนิเทศและไม่ได้เคยมีอาชีพเกี่ยวข้องกับการสื่อสารกลายเป็นคนรายงานเหตุการณ์เวลาเกิดขึ้นแล้วเราก็พบว่าทีวีดิจิตอลทั้งหลายเนี่ยไปดูเลยสำนักข่าวตอนนี้จะมีข่าวที่บอกมาจากเอ่อเอ่อการโพสต์ของโซเชียลมีเดียนั้นโซเชียลมีเดียนี้ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยจะต้องเป็นนักข่าวลงไปทำถ้าเป็นต่างจังหวัดก็เป็นนักข่าวท้องถิ่นสิ่งหนึ่งที่เห็นชัดๆคือเขาบอกว่าผู้สื่อข่าวท้องถิ่นรายได้หายไปเยอะบางคนแทบจะอยู่ไม่ได้เพราะมีผู้สื่อข่าวอาสาหรือคนทำคอนเทนต์อาสาที่บางคนก็กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์เวลามีคนติดตามเยอะๆแล้วก็ขายของเป็นรายได้
อืม
ภาพแบบนี้เองเนาะคุณปูเนาะทำให้เราพบว่า
อืม
คนทำสื่ออยู่ยาก เอส เอ็ม อี ร้านอาหารก็จะบอกว่าเป็นกลุ่มแรกๆที่ถูกปิดเวลาโควิดมาล็อกดาวน์ล็อกดาวน์ล็อกดาวน์แล้วก็ตอนนี้ต้องมีมาตรฐานชาในการเปิด
อืม
ถามคุณปุ๊ต่อเลยค่ะปุ้มอยากรู้เหมือนกันว่าคุณเป็นทั้งสื่อคุณเป็นทั้ง เอส เอ็ม อี คุณมองว่าเวลาที่เราเจอโควิดกับไม่เจอโควิดจริงๆก็ถูกกระทบอยู่แล้วจากโซเชียลมีเดียเนาะโดยเฉพาะคนทำสื่อ
ค่ะ
วิธีที่จะอยู่ให้ได้มาจนถึงวันนี้ที่เรายังได้เจอเจอยังได้คุยกันอยู่คุณยังสบายดีอยู่เนี่ยต้องทำยังไงต้องคิดยังไง
ก็แบ่งเป็นสองส่วนละกันนะคะ ส่วนแรกเลยก็คือตัวเราก่อนโครงสร้างองค์กร อันนี้คิดว่าทุกที่เนี่ยเป็นหมด คือมันต้องถามใจเราก่อนว่าเราจะเดินต่อไหม มันมีอยู่สองคำคุณปุ้มค่ะ คุณคุณผู้ฟังคะ ก็คือจะมีคำว่า disrupt หรือ transform คือคือถ้าเราถ้าเราจะหยุดเราก็ต้องหยุดเลยเพื่อเพื่อหยุดเลือดไหล
อืม
แต่ถ้าเราจะไปต่อนะฮะ
ค่ะ
เราจะ transform ตัวเองเนี่ยไปในรูปแบบไหน แล้วเราต้องเข้าใจบริบทของสังคมด้วย เพราะว่าณวันนี้เนี่ยจุดสำคัญเนี่ยก็คือคนเสพข่าวเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะ เจเนอเรชันใหม่ที่ขึ้นมามีบทบาทในสังคมนะ
อ่าฮะ
รูปแบบหรือช่องทางการรับสื่อที่เขาเปลี่ยนแปลงทำให้นักสื่อมวลชนเนี่ยได้รับผลกระทบแน่ๆ ต้องปรับตัวตามผู้รับสารด้วย ซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ ทั้งด้านเนื้อหา ทั้งรสนิยม เจเนอเรชันใหม่นี่เขาก็เปลี่ยนแปลงไป เพราะฉะนั้นอย่าง
โอ้ถ้อยคำนะดุเดือดมาก
เอออย่างอย่างเราทำสื่อสมัยก่อนเราก็จะต้องแบบ คือมันก็จะมี format ของ เอ่อ ก็เรียกว่ากติกาในสังคม ในการที่จะอ่อนน้อมแต่เราให้ข้อมูลชัด แต่ปัจจุบันนี้ก็จะมี โอ้โห ความร้อนแรง กระแทกกระทัน แล้วก็ไม่ต้องมีกบว ไม่ต้องมีการเซ็นเซอร์อะไรเลยนะ
อ่า
คิดยังไงไปอย่างนั้น แล้วคนรับก็บางทีแบบ ก็ใส่สีเข้ามาด้วย แล้วก็แชร์ความคิดเห็น
<chuckles>
มันก็เข้มข้นไปนะ
ค่ะ ค่ะ
เออ แต่ว่าวิธีการสิ่งเหล่านี้มันจะกลายเป็นทำให้สังคมเราเนี่ยขาดมาตรฐาน เพราะฉะนั้นคือ
อ๋อ
เออ นะ เพราะฉะนั้นเราเองในฐานะที่ถ้าเราทำงานแบบมืออาชีพ แล้วเราคิดว่าถ้าเราจะไปต่อ อย่างที่ถามคุณปุ้มว่าเราจะถูก disrupt แล้วเราจะ transform ไหม หรือเราจะหยุดเลยหยุดเลือดไหล
ค่ะ
แล้วเราก็มาปรับโครงสร้าง
ค่ะ
หรือว่าปรับวิธีการว่า
ค่ะ
เฮ้ย ฉันก็เป็นแบบ เอส เอ็ม อี แล้วกัน ฉันก็ทำเท่าที่ฉันทำได้ แต่ถ้าเราบอกว่าเฮ้ย
ค่ะ
เราอยากมีส่วนรับผิดชอบในสังคม มีจรรยาบรรณ
ค่ะ
อยากให้มีสื่อแบบมืออาชีพ
ค่ะ
ซึ่งหลายๆองค์กรที่เป็นองค์กรใหญ่ๆ ที่เขามีลูกน้องจากสเกล สองร้อย หรือ ห้าสิบ เนี่ย อันนี้เขายังต้องทำอยู่นะ แล้วเขาก็มีแนวคิดแบบนี้แล้วก็คือต้องมีจรรยาบรรณในเรื่องของการนำเสนอข่าว
ค่ะ
ทีนี้ในแง่ของปุ๊เองเนี่ย ปุ๊ก็มานั่งคิดว่า เออ เราเป็นสื่อเฉพาะด้านอยู่แล้ว ในแวดวงของธุรกิจอาหารเนี่ยรู้จักเรา
ค่ะ
เราก็คงจะคิดว่า
อืม
เออ แล้วเราจะเอาตรงนี้ไปทำประโยชน์อย่างไรให้กับสังคมมากกว่า มันก็จะออกมาเป็นเป็นลักษณะของอีเวนต์นะคะกับกับในเรื่องของการสื่อสารแบบแบบที่เราเรียกว่าใช้เป็น
ค่ะ
reference ได้ นะคะ
ค่ะ
อย่างอย่างของ magazine เนี่ยอย่างห้องสมุด ของมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยเขาจะโทรมาให้กำลังใจแล้วก็บอกว่าเออขอให้ทำต่อนะเราก็เพียงแค่เปลี่ยนสเกล เปลี่ยนวิธีการทำงานกับทีมงานก่อนอันดับแรกคือปรับโครงสร้างองค์กรนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อันที่สองเนี่ยก็คือเอ่อเปลี่ยนคือเราก็ต้องมาดูว่ายอดพิมพ์กับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นแฟนพันธุ์แท้สมาชิกหรือว่าในส่วนของ
ค่ะ
เอ่อคนที่ต้องใช้หนังสือเข้าไปเป็น reference อ้างอิงเนี่ยเขา จะมีจำนวนประมาณสักเท่าไหร่เราต้องลดสเกลลงแน่นอนนะคะแล้วก็ท้ายที่สุดเราก็มองไปถึงสุดทางเนี่ยภายในปีนี้เราอาจจะต้องลดสเปคเช่นเนื้อกระดาษที่เราใช้อย่างดีมากๆตอนนี้เราอาจจะต้องขอทำความเข้าใจกับกลุ่มสมาชิกแล้วก็ลดลดสเปคลงแต่ว่าสิ่งที่ทุกคนจะได้คือคอนเทนต์ซึ่งสามารถจะเป็น
อืม อืม ค่ะ
reference ได้เหมือนเดิมนะคะอันนี้เราเราคิดว่า
ค่ะ
เอ่ออย่างเช่นถ้าสมมติว่าในยุคหนึ่งบอกว่าปิ้งย่างมาเนี่ยแต่ละคนก็จะไปดู
อา
ถ้าถ้าเราถ้าเราเช็คข่าวนะก็จะดูว่าปิ้งย่างแบรนด์นั้นดีแบรนด์นี้ดีแบรนด์นี้คนไทยแบรนด์นั้นต่างประเทศหรือว่า
ค่ะ
joint venture กันอะไรต่างๆหรือ
อา โพรโมชัน ร้านปิ้งย่าง <chuckles>
เออ อ่าส่วนนี้ก็จะเป็นแบบว่ามองในมุมของผู้บริโภค แต่เราในแง่ของนิตยสาร
ค่ะ
Thailandrestaurantnews เนี่ยเรามองในแง่ของการบริหารการจัดการ
โอ้
การทำ พี แอนด์ แอล การมองความเสี่ยงของธุรกิจการสร้างโมเดลธุรกิจอันเนี้ยคือเรามองในเชิงนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วเวลาอ่านนิตยสารเล่มนี้คุณจะมองเห็นภาพรวมทั้งหมดของธุรกิจปิ้งย่างเลยทั้ง supply chain ทั้ง ผู้ประกอบการที่เป็น newcomer เป็น เอส เอ็ม อี แล้วจนไปกระทั่งถึงมืออาชีพที่เขาลงมาเล่นเป็นผู้แข่งขัน
ค่ะ
แล้วก็เราไปมองถึงเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคเทรนด์ของผู้บริโภคเปลี่ยนไปไหมแล้วราคาที่เขาจ่ายได้
ค่ะ
per head เท่าไหร่เพราะฉะนั้นเล่มนี้มันตอบโจทย์
ค่ะ
มันตอบโจทย์ทั้งนั้นเลยว่าถ้าคุณอยากจะรู้จักธุรกิจปิ้งย่างคุณอ่านเล่มนี้แล้วคุณจบ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไป
ค่ะ
search ดูมือถือ Google search หาข้อมูลคุณจะต้องตั้งสมมติฐานคำถามเอง เพราะฉะนั้น
อืม
ในแง่ของคนหาข้อมูล ถ้าคุณไม่ใช่เป็นผู้ประกอบการธุรกิจคุณก็จะมีการตั้งสมมติฐานคำถามที่แคบ นะฮะเพราะฉะนั้นกว่าจะกว่าจะได้ความรู้เป็นองค์ประกอบครบลูปเพื่อเป็นการตัดสินใจว่าคุณจะลงไป
อ๋อ
แข่งขันในธุรกิจนี้ไหมหรือจะลงทุนเงินก้อนเดียวที่คุณจะเป็นผู้ประกอบการ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี เนี่ยไปลงในธุรกิจนี้ไหมคุณก็ต้อง
ค่ะ
มีความเสี่ยงในการเสพข้อมูลพอสมควรหรือว่าอาจจะมองข้อมูลไม่ครบได้
อือฮึ
แต่ถ้ามองถ้าอ่านจาก ที อาร์ เอ็น คุณจะได้ดราฟอันหนึ่งที่คุณสามารถที่จะเฮ้ย อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ไม่ใช่อันนี้เอาอ่ะอันนี้มันก็จะช่วยย่อยนี่คือสิ่งที่ทำให้เราสะสมประสบการณ์มีแฟนพันธุ์แท้อยู่นะฮะแต่ว่าแหม พูดถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะไอ้กระแสสังคมนะวันนี้มันมันก็มีหลายปัจจัยเหมือนกันนะคุณปุ้ม มันก็มีผลกระทบหลายด้านเหมือนกันเพราะว่า
ค่ะ
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ถ้าวัยเก่าของคนลงทุนอย่าง เอ่อ ขอเอ่ยนามแต่พี่ก้อนนิดนึงนะ คุณพ่อเขาคุณชูพงษ์เนี่ยนะ
ค่ะ
เขาเป็นแฟนพันธุ์แท้นิตยสาร เริ่มต้นมาด้วยกัน แล้วก็ทำธุรกิจมา เขารู้จัก
อ่าฮะ
นิตยสารเป็นอย่างดี ก็อ่านกันมาคุยกันมา จนกระทั่งส่งลูกไปเรียนต่างประเทศจนณวันนี้เป็นอีกเจเนอเรชันหนึ่งที่มาบริหารการจัดการเขา
ค่ะ
มีความเชื่อเรื่องโซเชียลมาก อันนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่เราก็ถูก disrupt เหมือนกันนะฮะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงในด้าน
อ๋อ
ทางด้านการการติดตามสื่อ
งบประมาณสนับสนุนเปลี่ยนไปละ เขาเชื่อในสื่อไหนเขาก็ไปลงสื่อนั้น
ใช่ ใช่ใช่มันก็มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไป
นะ
เพราะฉะนั้นอันนี้เราเข้าใจได้ แต่ว่าด้วยความที่เราเรามีแฟนเป็นแท้เราก็ยังรักกันเหมือนเดิม มีอะไรก็ก็จะพูดคุยโทรหากันในทุกๆแบรนด์ที่เป็นคนที่ผู้ร่วมก่อตั้งเป็นพวก founder ต่างๆเนี่ยเราจะรู้จักกันค่ะ
อืม อ่า เป็นมิติหนึ่งเหมือนกันเนาะที่เราพูดกันอยู่เสมอว่ากัลยาณมิตรหรือคนที่เป็นมิตรกัน ไม่ว่าจะสถานะเอ่อสถานการณ์ไหนก็ตามเนี่ย เวลาเจอวิกฤต ธุรกิจก็จะอยู่ได้ด้วยมิตรเหมือนกันนะ ที่อยู่รอบๆตัว
ใช่
ก็จะเดินต่อได้ถึงอาจจะต้องย่อไซส์ลงมาบ้าง แต่ชีวิตยังสบายดียังไปได้ ถ้าเทียบกับอีกหลายๆธุรกิจ แต่คุณปุ๊พูดชัดเจนว่า เอส เอ็ม อี มีทางเลือกสองทาง คือคุณถูก disrupt แล้วคุณถอดใจละ ที่เขาพูดกันว่าเจ็บแต่จบ ก็คือไม่ทำละ
อืม
เปลี่ยนไปเลยไปทำอย่างอื่นหรืออะไรก็ว่าไป
ค่ะ
ในขณะเดียวกันคำว่า transform คือธุรกิจเดิมนี่แหละ แต่ดูซิว่าโอกาสของธุรกิจเดิมมันยังมีอยู่ไหม มีอยู่จริงไหม แล้วก็หาอะไรต่อมีอะไรเข้ามาใส่ลงไป ที่สำคัญถ้าคุณยังมีเพื่อนทางธุรกิจ แล้วเดินไปด้วยกันเขาส่งเสริมคุณ
ค่ะ
เหมือนที่คุณปุ๊พูดตลอดว่าแฟนพันธุ์แท้ แฟนพันธุ์แท้เนาะ ก็ทำให้ธุรกิจเดินได้
ค่ะ
ไม่ ไม่ ไม่ต้องแบบว่าถึงขนาดทิ้งสิ่งที่รักไป ถามต่อเลยค่ะ การเป็นนักจัดรายการวิทยุ วันนี้เราคุยกันในฐานะคนทำสื่อ ปุ้มก็จัดรายการวิทยุ คุณปุ๊ก็จัดรายการวิทยุ แต่ว่าปุ้มนี่จะเป็นน้องใหม่ ถ้าในวงการวิทยุคือช่วงแรกเนี่ยทำ แล้วก็ไปเป็นผู้ประกาศข่าวทีวี ทำ production ทำนู่นนี่นั่น พอวันนี้พอกลับมาทำรายการวิทยุประมาณ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็พบว่าวิทยุก็เป็นสื่ออีกอย่างหนึ่งที่มีเสน่ห์
ค่ะ
แล้วคนจัดรายการต้องหาข้อมูลเอง ทำข้อมูลเอง ของคุณปุ๊ก็เหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะคือเอาก็จริงนะคุณปุ้มถ้าเรารับน้องๆนักข่าวที่เป็นฟรีแลนซ์มาช่วยหาข้อมูลคงได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าเวลาที่ด้วยความเก๋าของวัยเราเอางี้แล้วกันนะฮะเออนะเวลาที่เราพูดคุยกับแขกปุ๊บเนี่ยเราจะในสิบนาทีระหว่างเด็กหาข้อมูลส่งมาให้เรากับสิบนาทีที่เราจะคุยกับแหล่งข่าวที่เราโฟกัสแล้วเนี่ยเราจะได้อะไรที่แตกต่างกันมากเลยเพราะว่าเรารู้วิธีการตอบโต้ป้อนคำถามแล้วดึงข้อมูลมาสังเคราะห์แล้วผู้ฟังจะได้ประโยชน์มันกลายเป็นการสร้างเสน่ห์ของผู้จัดไปโดยปริยายและนี่คือความภูมิใจนะคุณปุ้มเชื่อว่าคุณปุ้มก็ต้องภูมิใจในในบทบาทนี้เพราะว่าเพราะเอ่อเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยเรารู้ว่าเราได้นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดที่เราตกผลึกจากการพูดคุยกับแหล่งข่าวเนี่ยนำเสนอให้กับคุณผู้ฟังแล้ว นะคะแต่ว่า
ค่ะ
เออ แต่ว่าถ้าเราให้ ให้น้องๆที่แบบ เออ เขาเป็นนักข่าวภาคสนามแล้วก็ไปเจอมาปุ๊บ สมมุติว่าเราบอกน้องอย่าง
ค่ะ
อย่างผู้ทำ เอส เอ็ม อี ปุ๊บเนี่ย ถ้าปุ๊บให้น้องไปงาน โอท็อป นะคะ หรือไปงาน Exhibition อะไรปุ๊บเนี่ย น้องก็จะวิธีการทำงานของเขา ของน้องรุ่นใหม่เขาก็คือจะเก็บข้อมูลมาก่อนนะคะ จะเก็บพวกใบปลิวโบรชัวร์นามบัตรอะไรเสร็จปั๊บ
ค่ะ
แล้วก็พูดคุยเบื้องต้นว่า ว่าเป็น where why how อ่ะ มันก็ตอบโจทย์นะจากที่เราให้โจทย์ไป แต่ว่าเวลาที่เขาจะคุยเขาก็บอก เออพี่คะ เป็นแบบนี้ แต่ว่าเขาลืมไปว่าบางแบรนด์เนี่ย เขาก็มีความลึกเช่น อุปสรรคที่เขาผ่านมาได้ หรือ vision ของผู้บริหาร หรือสิ่งที่เขาจะพัฒนาต่อ
ค่ะ
จาก ready to cook ไปเป็น ready to eat ไหม หรือเขามองตลาดในประเทศหรือตลาดต่างประเทศยังไง หรือเขาจะมองตลาดฮาลาลเพิ่มไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็เป็นเรื่องราวที่เราจำเป็นต้องพูดคุยเอง ก็เลยคิดว่าปริมาณ อย่าง อย่างเราๆเนี่ยเวลาทำงานเรา เราเน้น เน้นเรื่องของความรับผิดชอบกับเรื่องของ เอ่อ คุณภาพ เพราะฉะนั้นปริมาณจากที่เมื่อก่อนเรา
ค่ะ
เราก็บ้าดีเดือดแบบเด็กสมัย สมัยก่อนสมัยปัจจุบันนะ
<chuckles>
สี่สิบเนี่ยจะไม่รู้จัก
ลุยแรกๆเราลุยหมดทุกรูปแบบอ่ะ
เออ อายุถ้าแบบว่าสักประมาณ ยี่สิบแปดถึงสี่สิบ เนี่ยเราไม่รู้ เรา เราไม่ค่อยห่วงเรื่องนอนอ่ะ เราก็ทำงานกันแบบ โอ้โห หลายจ็อบหลาย
อดหลับอดนอนได้สู้ทุกรูปแบบ
เออ แต่เดี๋ยวนี้เราก็จะต้องเลือก อันนี้คือเป็นสิ่งที่เราค่อยๆสกรีน มันก็กลายเป็นตามอายุขัยแล้วก็ปริมาณงาน แล้วก็คุณภาพที่มันเป็น
ค่ะ
output ออกมาด้วย ค่ะ ก็เลยก็เลยคิดว่าตรงนี้เรา
อ๋อ
เอ่อ พอใจในสิ่งที่เราลดสเกลลง แล้วทำในสิ่งที่เราเชื่อว่าเรานำเสนอสิ่งที่ดีให้กับคุณผู้ฟังอะค่ะ
อ่า ทุกคนถ้าเราทำหน้าที่อะไรก็ตามแล้วรับผิดชอบในงานที่ทำคนเป็นสื่อแบบพวกเรามีเจตนาเดียวว่าทำไงจะมีข้อมูลข่าวสารที่ใช่และตรงและมีประโยชน์กับผู้ฟังมาส่งมอบเนาะการผลิตสินค้าก็ต้องส่งมอบสินค้าและบริการที่ดีให้กับลูกค้าความหลากหลายของการทำสื่อรูปแบบรายการก็จะเป็นตัวกำหนด รายการอย่างฟ้าใสbyศิริวรรณ หนึ่งร้อยสองจุดห้า กับอีก สามสิบกว่าสถานีทั่วประเทศแล้วก็ทางช่องทางโซเชียลมีเดียวันนี้คุณปุ๊สามารถมีแฟนพันธุ์แท้ไปเป็นอวตารดูในรายการได้นะคะเพราะน้องๆทีมทหารอากาศเขาทำ
คุณค่ะ
METAVERSE ไว้ด้วยไม่ตกเทรนด์ค่ะ
อืม
นะเห็นไหมเพราะนั้นเทรนด์ก็เป็นเรื่องที่เราต้องตามด้วยเหมือนกันเราคุยกันไปคุยกันมาเนี่ยเหลือเวลาอีก
<chuckles> ขอบคุณค่ะ อืม
ห้าหก นาทีถามคุณปุ๊ต่อเลยว่า ไล่มาถึงตรงนี้หัวข้อที่ตั้งเอาไว้ว่าคนสื่อเองก็ปรับตัวไม่น้อยในยุคดิจิทัลแล้วก็หลังโควิดยิ่งวันนี้สถานการณ์ความไม่มั่นคงทางภูมิภาคนักท่องเที่ยวจะมาหรือยังไม่มาก็ยังไม่รู้เพราะการปิดน่านฟ้าก็สั่นสะเทือนมาคุณปุ๊ต้องให้ข้อคิดเรานิดนึงแล้วล่ะว่า ถ้าคนที่จะต้องยืนต่อสู้ต่อคุณทบทวนอะไรถ้าคุณเป็น เอส เอ็ม อี หรือคุณเป็นคนทำสื่อ
ค่ะ เมื่อ เรียกว่า media landscape มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ข้อคิดวันนี้ที่อยากจะแบ่งปันแล้วกันนะคะ อยากจะบอกว่าทุกคนต้องกลับมาดูตัวเองเหมือนกันว่าจุดแข็งของเราเนี่ยคืออะไร ทุกคนมีจุดแข็งหมดคุณปุ้มขา เพราะว่าประสบการณ์ในการทำงานในทุกครั้งที่เราทำงานมาตั้งแต่ เอ่อ เรียกว่าจบจนกระทั่งมาถึงณปัจจุบันเนี่ยด้วยวัยนี้เนี่ยนะคะ โดย โดยใน โดยเฉพาะของประสบการณ์ของทางปุ๊เอง ปุ๊จะรู้เลยว่าเรามีประสบการณ์และมีจุดแข็งอะไร เราดึงมันออกมาใช้ เพราะเราจะรู้ รู้ผลตอบรับในระหว่างทางที่เราทำงานมาโดยตลอดนะคะ ว่าผลตอบรับมันเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันจึงทำให้เรามีทิศทางที่เปลี่ยนแปลง อยากให้ทุกคนหาตัวเองให้เจอก่อนว่าจุดแข็งของตัวเองเนี่ยคืออะไร เมื่อจุดแข็งเจอคืออะไรแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันมีช่องทางให้เราเลือกเดินนะคะ หาจุดแข็งเจอ เลือกเดินเจอนะคะ ใช้ความคิดสร้างสรรค์ประยุกต์ แล้วก็ปรับตัวให้ได้นะคะ คอนเทนต์เป็นเรื่องสำคัญ บางคนบอกว่า คอนเทนต์คือหัวใจสำคัญ เพราะฉะนั้นตัวเราถ้าเราเป็นคอนเทนต์ที่ดี เราก็ต้องใส่คอนเทนต์ของเราที่มีความแตกต่าง ต้องสร้างความแตกต่าง เมื่อเราหาตัวเองเจอเนี่ย เราสร้างความแตกต่างของเราได้แน่นอนนะคะ แล้วก็เลือกสื่อที่เหมาะกับเรา มากที่สุด อันนี้ก็คือพูดง่ายๆว่ารู้จักตัวเรา รู้จักผู้บริโภคนะคะ แล้วก็ในการสื่อสาร ณ วันนี้เนี่ย ผู้บริโภคที่เสพสื่อ เราคงเลือกไม่ได้ในทุกเจเนอเรชัน อย่างของปูเองเนี่ย อย่างที่เล่าให้ฟัง เคสหนึ่งที่มาจากนิตยสารเลยก็คือว่าเรารู้จักรุ่น Foundation รุ่น ซี อี โอ แต่พอคนรุ่นใหม่ขึ้นมาที่เป็นรุ่นลูกหรือว่าผู้บริหารธุรกิจมือใหม่เขาอาจจะแบบเอ๊ะอะ เพราะว่าเขาต้องดูจาก Data ดูจาก Data Algorithm ต่างๆเนี่ย เออเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวตัดสินใจในการใช้งบประมาณ
ค่ะ ค่ะ
เราต้องเปลี่ยนแปลงวิธีการใหม่ของเราเองนะคะว่าเราจะเอาสิ่งที่เรามีกับ
ค่ะ
connection ที่เรามีเนี่ยเอาไปทำสื่อแบบไหน
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างของตัวผู้เองผู้ก็จะเลือกทำสื่อที่ไม่ได้ไม่ได้สื่อสารไปกับ generation ใหม่อย่างเดียวนะคะ แต่ว่าเรากำลังจะบอกว่าเราทำให้มันเป็นเกิดความคลาสสิก แล้ว generation ใหม่ถ้าเข้ามาเขาต้องมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าเขาอยากต้องการเรียนรู้จุดเชื่อมต่อระหว่างคนในอดีตมาสู่ปัจจุบันเขาถึงจะมาติดตามเรา นะฮะ อันนี้ อันนี้คือสิ่งที่เราคิดว่าเขาก็จะได้ประโยชน์ แล้วเราเองเราก็จะได้ให้ในสิ่งที่เรามีความเก่าใน area ของคน target เดียวกันนะฮะ แล้วเราก็ไปส่งต่อจุดเชื่อมโยง เพราะว่าทุกสังคมถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงแต่มันต้องมีจุดเชื่อมต่อคุณปุ้มนะคะ ในการที่เราจะสื่อสาร ข้อมูลนะคะ เชิงประจักษ์ด้วยนะคะ ว่าเราต้องส่งต่อข้อมูลที่ถูกต้องให้เขา เพราะฉะนั้นเนี่ย บางครั้งเนี่ยการที่เราจะมีส่วนรับผิดชอบในสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราต้องทำให้เขาเห็นว่าเรามีจรรยาบรรณเป็นมืออาชีพเป็นสื่อ สื่อสารมวลชนมืออาชีพที่นำเสนอข้อมูลที่ดีให้กับเขาด้วย นี่คือสิ่งที่อยากจะฝากเอาไว้อะค่ะ
เราปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าเวลาข่าวสารเยอะแยะมากมายความรวดเร็วของการนำเสนอ มักจะมาอยู่กับคำว่าความถูกต้องของข้อมูลที่ถูกนำเสนอ และยิ่งวันนี้คนที่นำเสนอข้อมูลในโลกโซเชียลมีเดียช่องทางที่ไม่มีการตรวจแบบกบวในอดีต
อืม
เราไม่รู้เลยว่าข่าวนั้นที่เรานำมาโพสต์ต่อหรือนำมาเล่าสู่กันฟังอาจจะเป็น fake news ที่เรามักจะพูดกันว่าเยอะมากคุณปุ๊กาสหนึ่งนาทีสุดท้ายอยากให้คุณปุ๊บอกพวกเรานิดนึงว่า เหนื่อยไหมกับการที่จะต้องก้าวผ่านความเปลี่ยนแปลงหรือเป็นเรื่องปกติแล้วก็เป้าหมายที่ควรตั้งเอาไว้สำหรับคนแต่ละคนในการมีชีวิตในช่วงความท้าทายรอบตัวกับไว้ที่คุณบอกว่าเปลี่ยนอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ต้องตั้งไว้เรียงให้เราสักห้าข้อ
อ่านะคะคือข้อแรกเลยเนี่ยนะคะ ต้องต้องสังเคราะห์ให้ได้ นะคะวิเคราะห์ให้เป็นข้อหนึ่งข้อที่สองต้องกล้าตัดสินใจ นะคะข้อที่สองเนี่ยต้องกล้าตัดสินใจแน่ๆเพราะว่าเมื่อคุณรู้แล้วเนี่ยบางคนว่าเอ๊ะอะ เสียดายคือความสำเร็จในอดีตเนี่ย ไม่ได้บอกถึง การการันตีว่าในอนาคตที่เราเดินไปมันจะสำเร็จเพราะฉะนั้นต้องกล้าตัดสินใจถึงจุดเปลี่ยนก็ต้องกล้าตัดสินใจนะคะ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญอันที่สามเนี่ยก็คือ ต้องมีความคิดแบบประยุกต์ปรับตัวได้ทุกสถานการณ์นะคะอันนี้คือสิ่งที่เมื่อเมื่อเราเอ่อตกผลึกมาแล้วเนี่ยนะคะต้อง ยอมรับในความเป็นจริงว่าเราต้องกล้าที่จะประยุกต์คือกล้าตัดสินใจแล้วแล้วเราจะมีดราฟอันหนึ่งที่บอกว่าเฮ้ยมันคล้ายๆแบบเป็นรถแมพเรานะแต่ท้ายที่สุดถ้ามันไม่ได้คุณต้องคิดประยุกต์เป็นแล้วก็ต้องปรับตัวให้ได้ในทุกสถานการณ์เพราะว่าสังคมแวดล้อมนี่มันเปลี่ยนเร็วมากคุณปุ้มนะคะเราไม่สามารถจะอยู่กับความคิดเดิมหรือว่าความสำเร็จเดิมได้
ค่ะ ค่ะ ต้องเดินออกมาต้องเดินออกมาเพราะเวลาเรากำลังไลฟ์ขึ้นมาสองข้ออีกสองข้อค่ะ
อ่า ใช่ อ่ะสุดท้ายก็ สองข้อก็คือการออกแบบความคิดเชิงเหตุผลแล้วก็อารมณ์อันนี้เราเราเราต้องใช้จริงๆว่า ต้องออกแบบความคิดของเราต้องใช้เหตุผลเยอะๆแล้วก็
ค่ะ
มีอารมณ์มีอารมณ์ร่วมในแง่ของการที่เราจะนำเสนอข้อมูลข่าวสารแต่ว่าอย่าเอามาเป็นตัวตั้งเห็นไหมฮะเหตุผลกับอารมณ์ในการนำเสนอข่าวสารเนี่ยมันมาคู่กันเสมอแต่ว่าเราต้องใช้เหตุผลก่อนและสุดท้ายนะคะเราอยากจะบอกกับคุณผู้ฟังในฐานะที่เป็นสื่อและได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะฮะ
ได้
การปรับตัวตอบรับกับปรากฏการณ์ New Media เนี่ยเราจำเป็นเพราะว่าณวันนี้เนี่ย
ค่ะ
สื่อทุกชนิดถึงแม้ว่าเราจะไม่
เข้ามาแล้วเนาะคุณปุ๊ขาอยากคุยต่อแต่เวลามันหมดแล้วคงต้องเชิญคุณปุ๊มาอีกครั้งแล้วค่ะนี่คือวิธีคิดวิธีมองและความคิดดีๆที่อยากสู่สังคมกับคุณฉัฐพร
เออไม่ได้ใช้ เออ
โยเหลาบรรณาธิการอำนวยการนิตยสาร Thailandrestaurantnews วันนี้ลากันไปก่อนขอบคุณคุณปุ๊มากๆปุ้มศิริวรรณนพรัตน์ลาคุณผู้ฟังไปด้วยสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
รู้ลึกรู้จริงเชื่อถือได้เข้าใจง่ายกับฟ้าใสbyศิริวรรณโดยปุ้มศิริวรรณนพรัตน์และกูรูระดับประเทศทุกด้าน